เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาเร็ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาละครับ สวัสดีพวกมึงทุกตนเอ้ยทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับจ่าเหมือนเดิมกับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนหน่อยฝากพวกมึงกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเดี๋ยว โอ้ยไอสัตว์ไม่ไหวเสียงแหบเลยนะครับมาวันนี้ก็อยู่เกมนี้กันอีกแล้วนะครับมาค่าย PG กันหน่อย Wild Bounty Showdown นะครับหรือว่านางกำนันหญิงของค่าย PG Slot เกมฮอตเกมฮิตเลยนะครับในช่วงนี้กลายเป็นเกมหลักไปซะแล้วนะครับ ก็วันนี้ทุน 500เล่นทุนน้อยๆหลักร้อยดูบ้างนะครับช่วงนี้งบจำกัด นะครับจะได้เล่นแบบ bet ต่ำๆด้วยเพราะที่ผ่านมาเล่นทุนสูงกันเลยนะครับ bet ต่ำๆไม่ได้แตะเลยวันนี้ลองดูหน่อยกับทุน 500 กับ 1 บาท แต่ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะตั้งแต่ 9 โมงเช้ายัน 3 ทุ่มเลยก็แจ้ง 3 ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็ Joker นะค่ายละ 4 เกมนะครับ ก็แจ้งไว้รอบละ 1 ชั่วโมงนะครับแต่ละวันจะมีแอดมินแจ้งไว้นะครับคนละรอบคนละรอบตัวกูก็แจ้งไว้รอบ 11 ถึงเที่ยงนะครับ 1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับมึงคิดดูแหละ แจ้งทั้งวันทั้งคืนเลยไอ้สัตว์เกมไหนมาไม่มานะครับมีกลุ่มย่อมได้เปรียบนะครับแต่การแจ้งเกมมันก็ไม่100%นะครับพวกมึง สล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วมันมา100%นะอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet และที่สำคัญคือทุนด้วยนะครับแล้วก็ในกลุ่มอยู่กันเยอะ 3,000 กว่าคนนะครับแต่ละคนเขาจะเชี่ยวชาญแต่ละเกมแตกต่างกันออกไปนะครับไม่เหงาดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนนะครับมีเพื่อนเล่นด้วยเอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมานะครับทุน 500 กับ 1 บาทเดี๋ยวนี้ลอง bet 5 ก่อนสัก 30 auto ไป ก็เมื่อวานเล่นเกมของแพ็กเมติกนะไววิดดูดนะครับใช้ได้เกมนั้น ก็ bet ต่ำๆไม่ค่อยเล่นเลยเนาะเกมนี้ส่วนใหญ่หลักพันหลักพันก็ bet 10 up 10 30ประมาณนั้น อุ้ยน่าสวย โอ้โห combo ดีโว้ย เอได้เปล่าลูกโอ้โหขาดเอแตกนอกมาหนึ่ง อุ้ยเมกา302เดี๋ยวกดซื้อก่อนนัก bet 5มา bet นี้แหละ ไม่ต้องลุ้นแล้วไอ้สัตว์ลุ้นทำขี้แมวอะไรแถวสุดท้าย มาเบ็ด5 3 7 5 10หมุน จ่ายสวยๆเลือกได้เลยนะเบ็ด5ก็ตามใจอ่ะถ้าคอมโบหัวสัก128ขึ้นนี่ มีเฮแน่นอน ปืน Y2 นึกว่าจะไม่เชื่อมแล้ว Y เจปัปเป้มายังไงโอ้โหขาดปืนกับเหล้าแถว2 188เหลืออีก7หมุน เอาว้าวอีก โอ้โห ว้าวบ่อยเกมนี้ เรา2เรา3โอ้โหขาดหมวก เอ้ย เอ้ย2หมุนยังไม่คืนทุน เคหมวกโอ้โหขาดหมวกอีก หมุนสุดท้าย โอ้โหจบกัน ไอสัตว์ ยังขาดทุนอีกเบ็ดต่ำๆ258ขาดทุน101มาโดนเบ็ด10แล้วนะครับรอบ2แม่งเอ้ยหลังๆนี้ไม่เจอนะเล่นครั้งแรกและครั้งเดียวเลยคูณ128นะหลังจากนั้นไม่มีเลยนะครับ โอ้เล่นตอนเปิดตัวคลิปนี้แม่งยังจริงเลยเกมนี้หลังจากนั้นโอ้โหแม่งก็ดูดิเริ่มแล้ว เริ่มเน่าอีกแล้ว คือแตกเยอะอะเกมนี้แต่ว่ามันอย่าทำลายสถิติไงทำไว้คูณ128ก็ไม่เจอเลยหลัง โอ้โหเหลือ600อีกแล้วจะเท่าทุนเดิม เบ็ด10เงียบๆนะตอนนี้เราวายเอารุ่นฟรี เอะ โอ้โหไม่หล่น และอีกอย่างนะครับฟรีในฟรีไม่เจอเลยไอ้สัตว์ต่อยซื้อฟรีสปินในฟรีก็ไม่หล่นเลย เฉียดไปเฉียดมา ได้แค่ครั้งแรกๆช่วงแรกๆอ่ะ โอ้โหนิ่งจัดกูพาง่วงด้วย โอ้โห500เท่าทุนเดิมลุ้นรอบ2หล่นไหมเพื่อน อีกแถวนึงหล่นน้อยไม่มา โอ้ย คิว ผีผ่านไม่ได้นะ โดดเบ็ดแม่งก็โอ้โหทุนหลักร้อยเอง500เกมนี้แม่งมันตารางแคบนะ สมมติไม่จ่ายก็เหี้ยเลยเกมนี้ โอ้โหกลับเท่าทุนเดิมอีกแล้วนะครับ510 โอ้โหขาด E แถวแรก อีกรอบหนึ่งรอบนี้ปรับเป็นแล้ว30 J K คูณ 4โอ้โหเกือบลุ้นฟรี ไป30ใจไหม ไม่จ่ายนี่บรรลัยเนอะ โอ้โหดูดิหายยวบหายยวบ อุ๊ยลายนี้ Y 2โอ้โห120เอาละคาวบอยคูณ4หรือ204หมวกอีกคูณ8ไหลไปไหลไปโอ้โหขาดเหล้ากับคิว โอ้ยแตกนอก955โอ้โหแตกนอกแม่งซื้อไม่พอนี่ว่ะ ซื้อได้เป็น10อะเพราะว่า20เป็น1,500มาจำใจซื้อ750เหลือ600เล่นกันเหนียวหน่อย โอ้เบสิบรอบนอกไม่โอเคด้วย ข้างในจะจ่ายไม่ว่าแม่งแต่ว่าก็ซื้อเบ30ไม่ได้อะทุนไม่พออีก โอ้โหขาดเคตรงกลาง โอ้โหว่าว2โอ้โหว่าว3เอาเข้าไป ว่าว4ไหม จีปัปปี้มา ปืน16ยังไงต่อวายนี่32 64แล้วโอ้โหไม่ทะลุที โอ้โหดอกนี้แจ่มเลย โอ้โหเสียดายไม่ทะลุ โอ้โห2,000 กว่า2192ไม่ไงกูบอกแล้วเห็นไหมเบสิกก็แรงได้ โอ้นิดโอ้โหขาดคาวบอยสัตว์ คาวบอยอื้อเลย เอานิ่งเลย โอ้โหเกียอะไรเนี่ย คิว ปืน กูว่าแล้ว โอ้โหมาดอกเดียว2196นะครับเพื่อนๆกำไรแล้ว2,300โอ้โห นึกว่าจะเยี่ยอีกแล้วนะเกือบทะลุอีกแล้ว128เห็นไหมไม่ทะลุทีได้64แต่ก็โอเคทุน500เองวันนี้กำไร2,300ถือว่าโอเคแล้วนะครับ2ไม้ด้วยกันนะครับซื้อ2ไม้ดอกแรกก็ขาดทุนแล้วก็ได้โชคดียังได้แตกนอกมามั่งนะครับกระปิดกระปลอย นะครับแต่ว่าไฮไลท์คือ bet 10ดอกนั้น 2,000 กว่านะครับคูณ64แจ่มมากๆเลย สำหรับเกมนี้นะครับมันน่าเสี่ยงอ่ะพูดง่ายๆนะครับสล็อตมันเสี่ยงอยู่แล้วคือทุกเกมมาแหละนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเกมไหนแตกหนักกว่านะครับแล้วโอกาสแตกสูงในเกมนี้นะครับเป็น the best อยู่แล้วในช่วงนี้นะครับกลายเป็นเกมหลักไปซะแล้วนะครับโดยตัวคูณที่มัน โหดมากๆนะครับโหดกว่าหน้าผีอีก นะครับ ก็ทุน500กำไร2,300ถือว่าโอเคแล้วนะครับทุนน้อยสำหรับวันนี้นะครับคลิปหน้าจะอัพเกมอะไรก็ฝากมึงกดติดตามมาแล้วกันนะครับฝากหน่อยฝากหน่อยก่อนจากไปฝากมึงกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ